สวัสดีพี่น้องมาสุภูสุขคนสวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องขาไปไปไปเล่นตลาดไอ้ นัดต้นไม้น้ำสาวบนพี่น้องขา ไป ถ้าคลิปตัดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องค่ะเพราะว่ายังไม่ติอันนั้น ความจำที่เริ่มสิเต็มแล้วพี่น้องค่ะ ยังบ่ได้ลบเถื่อ เพราะว่าบางวิดีโอก็ยังบ่ได้อันอัปโหลดลงเถื่อเนาะพี่น้องค่ะ เก็บบรรยากาศ ระหว่างทางให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องค่ะไป ไปเติมน้ำมันรถเลย สบนได้แนว เอิ้นหยังก็อันนั้น แนว ติดรถเนาะพี่น้องค่ะเวลาเซียนถ่ายวิดีโอนะพี่น้อง ได้มาใหม่สั่งมาจากกัน ลาซาด้าพี่น้องค่ะดีดีพี่น้องค่ะ จอดไก่พด เออว่าว่าเสร็จเนาะพี่น้องคะอันนั้น ได้มาจากอันนั้นสะดอกสั่งอันมาจากกัน สั่งมาจากกัน Lazada พี่น้องดีดีพี่น้องคะ แล้วก็บ่แพงพี่น้องรวมค่าส่งหั่นบ่พอบ่ฮอดร้อยซ้ำพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็สิมีหลายยี่ห้อเนาะพี่น้องค่ะแต่ว่ายี่ห้อที่สะบนสั่งซื้อหั่นราคาโอเคได้พี่น้อง นี่ มื้อนี้ก็เลยมาประเดิมเลยพี่น้องค่ะ <laughs> มื้อนี้ก็เลยมา อันประเดิม ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องฟังอันให้พี่น้องเบิ่งเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง อัน นำหนทางพี่น้องค่ะ ครั้งแรกเลยพี่น้อง สะบนสิไปอัน มื้อนี้เป็นวัน เสาร์พี่น้องค่ะสะบนอยากได้ต้นมะฮุ่ง ก็เลยสิไปอันตลาดนัดต้นไม้พี่น้องค่ะเพราะว่าเพิ่นสิมีเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะพี่น้องค่ะทุกทุกอาทิตย์นั่นแหละ เพิ่นจะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะพี่น้องค่ะเพิ่นจะมีตลาดนัดต้นไม้ แล้ววันนี้สะบนก็เลยอยากไปได้อยากได้ต้นมะฮุ่งเพิ่มอีกสิเนาะเอาสิซื้อจากสองสามต้นพี่น้องค่ะ พันต่ำเนาะพี่น้อง เพิ่นนั่นก็พันพันต่ำนะพี่น้อง เพราะว่าสบุนซื้อมาแล้วต้นหนึ่งปลูกแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้มือตัดหญ้า <laughs> พี่น้องค่ะ หิวข้าวแห้งก็บ่จักไปลงตัดต้นมะฮุ่งเจ้าของพี่น้องเลย เหลือแต่ต่อก็ดุดอยู่ใจตุ่นพี่น้องแต่ว่าเห็นคือเพิ่นสิป่งแหน่งขึ้นมาอีกนะสบุนก็เลยบ่บ่บ่ทิ่มเนาะพี่น้องพอเพิ่นบ่ตายเพิ่นรอดนะก็เลยโอเค เอาเพิ่นปะไว้ปล่อยไว้เสร็จแล้วปะคาเพิ่นป่งแขนงออกมาแล้วเพิ่นเป็นเป็นต้นมะฮุ่งให้ได้กินย้อนสินะก็เลย ก็เลยบ่บ่ทิ่มดอกพี่น้อง อ่าเหลือต่อตึบเหลือต่อกุนกระดุดอยู่แต่เพิ่นก็คือทรงสิมี อ่าอย่างก็ทรงสิมีแขนงแตกออกมานะพอฝนตกมาใส่เพิ่นเนาะพี่น้องคะสะบนก็เลยปะเพิ่นปล่อยเพิ่นไว้อยากปะมื้อนี้อยากไป ซื้อมา มาเพิ่ม สองหนุ่มบ่ได้มานำไปเล่นสระว่ายน้ำพี่น้องคะ จากน้อยพ่อเพิ่นสิพาไปเล่นสระว่ายน้ำ ก็เลย อัน ประมาณ ประมาณสิบเอ็ดโมงว่าสันพ่อเพิ่นสิพาไปเล่นสระว่ายน้ำพี่น้อง อย่าฟ้าตัดเด้อคลิปไว้ให้ได้ถ่ายบรรยากาศถนนหนทางให้พี่น้องเบิ่งแน่ <laughs> เพราะว่าบางวิดีโอสะบนก็ยังบ่ได้อั่น เพิ่นอย่างก็ยังบ่ได้อัปโหลดวิดีโอลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะก็เลยบ่ได้ลบคลิปเทื่อสินะ มือว่างมือขยันเพิ่นก็อัดไว้อัดไว้บักกะหลายสินะทยอยลงให้พี่น้องเบิ่งมือละคลิปสองคลิปก็ว่าไปเนาะพี่น้องขาแล้วว่าทีนี้ก็เลยนั่นล่ะ ก็เลยอ่าเขาเอิ้นก็ความความจำเต็มบัดเนี้ย เห็นดอกไม้บ่พี่น้องงามเนาะพี่น้องขาดอกไม้ป้าดพี่น้องขา ดอกไม้เพิ่นปลูกไว้แคมหัวงามงามดอกกันกระดาษพี่น้องขาหรือว่า เฟื่องฟ้านั่นเองเนาะพี่น้องขา สะบนก็มักอยู่พี่น้องดอกเพิ่นสีสดใสงามดีแล้วก็นึ่งที่สำคัญเพิ่นทนแดดนะ เพิ่นมักแดดพี่น้องขาเพิ่นมักแดดแล้วเพิ่นก็ อันนั้นทนเนาะดนดนฝนตกมาใส่ก็ยังงามเสยไปพี่น้องค่ะ นั่นเป็นมัวแต่คุยลืมถามพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านเลยเนาะได้หยังกินข้าวกันเนาะค่ะ ล้างกระจกก่อนอุ๊ย ได้หยังกินข้าวกันเนาะตอนนี้ก็สิใกล้สิมื้อเที่ยงแล้วล่ะเนาะพี่น้องค่ะ มาทักทายพี่น้องเนาะเก็บต่างเก็บบรรยากาศถนนหนทางให้พี่น้องเบิ่งนำสนะอย่าเบื่อสาวบนเด้อพี่น้องเอ้ย ท่านสิบ่อัดวิดีโอก็ คิดฮอดพี่น้องทุกท่านเด้อซั่นเนาะพี่น้อง หวังว่าพี่น้องทุกท่านสิคิดฮอดสาวบนคือกันเนาะค่ะเนาะ คลิปยังบ่ตัดเทื่อพี่น้องค่ะเพราะว่ามื้อเช้านี้สาวบนโหลด หยังก็เพิ่น โหลดโหลดวิดีโอลงประมาณ สองสาม คลิปก็เลยลบลบคลิปได้ก็เลยโอเคมีพื้นที่พอสิได้ เอ่อ อัดวิดีโอใหม่ได้นะพี่น้องค่ะ ไปเราก็จะไปขึ้นสะพานนี่ไปเลยแล้วเราจะไปทะลุม่องอันเขาไม้แก้วเลยพี่น้องคะ คลิปตัดยังเนาะยัง สะบนกับซักผ้าเมื่อเช้านี่ปั่นผ้าที่ปูที่นอนนะเพราะว่าอากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้สดชื่นท้องฟ้าแจ่มใสดีเนาะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แดดดีดีพี่น้อง มีเมฆ บรรยากาศ ท้องฟ้าก็สวยงาม สดใสพี่น้องค่ะ น้องหมา ทำดีๆเด้อลูกเด้อ เพิ่นสิจะข้ามถนน แต่เพิ่นฉลาดได้พี่น้องถ้าเพิ่นเห็นรถมาเพิ่นก็สิหยุดก่อน คลิปตัดยังเนาะยังบ่ตัดเนาะพี่น้องค่ะ กล้องสาบุญพี่น้อง โอเคปะโอเค คลิปตัดหรือยังยังบ่ตัดเนาะพี่น้องคะ แต่กล้องรถขยับบางอย่างเนี่ยพี่น้องคะก็เลย เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย คุณแล้วบาดดิลองเพลงให้พี่น้องฟังอะไรป่ะดิ <laughs> ลอง <laughs> เสียงโทษเสียงบ่ม่วนก็ทนฟังเอาเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> เสร็จแล้ว <laughs> ม่วนเกือบอยู่ผู้เดียวบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย สะบนกันได้เนาะ ลองกับบ่ได้หลายดอกพี่น้องลองได้นิดๆหน่อยๆจืดเนื้อบ่ได้ <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะไปเติมน้ำมันกันก่อนนะคะทุกท่านค่ะ อืม โอเคไป ข้ามทางรถไฟแล้วพี่น้องค่ะ อันม่องนี้ม่องเส้นเขาไม้แก้วนี่เนาะพี่น้องค่ะ กินฮอดบ้านเด้อยากไปยาม เดี๋ยวน้อสิได้ไปยามเนาะพี่น้องคะ กินฮอดทุกคน ครอบครัว จากนาทีแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ในคลิปยังบ่ตัดเลย จะไปเติมน้ำมันอยู่ปั๊มปตทพี่น้องค่ะ อี ยี่สิบพี่น้องค่ะ คลิปยังบ่ตัดเทื่อพี่น้องคะ <laughs> น้ำมันไก่แห้งถังละที่รักกันเลย อันเติมน้ำมันเด้อสันไปแวะเติมน้ำมันเด้อสันเอาเงินให้เมียพี่น้องโอเคป่ะได้ไปแวะเติมน้ำมันก่อนแล้วค่อยไปตลาดต้นไม้ ไปฮอดตลาดนัดต้นไม้สิหากินเฝอกันนะสดร้อนๆพี่น้องเอ้ยสะบนคืดยากบ่ได้กินดนละแต่ว่าต้องไปหาเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิมีเฝออีหยังแน่เนาะพี่น้องคะ โอเคว่างก็ได้ไป พี่น้องค่ะโอเค คิวนั่นว่างพี่น้องไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อี ยี่สิบเต็มถังค่ะ
จ้า อียี่สิบเต็มถังนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอถังด้วยจ้า โอเค